สบายดีสบายดีพอ่อแม่พี่น้องลุงป่านาอาและ f c ทีทียูฟังไทยและฟังลาวแต่ทำงานทียูทำงานต่างแดนเบิร์ตสุขุสุขคนเออ,เอวันนี้ับพยายามต่อนเขียนเกย่าเนาะยามดอบเช้าพี่น้องพอเมืองคือนี่นนบประเทศไทยคลิป แต่มันมันกระถือตาปกติอะเนีน่ยในสวกมันถือถือทุกวันพี่น้องเลยแต่ว่ามื่อละโลหรือว่ามัน,มนถือกลางคืนย่างต่้มนี่ได้แล้วขึ้นละโลย่างลำเทือซองเทือกขึ้นละโลซองโลแดี๋วมันขึ้นมันเลยถ่ายคลิปเลยมาถ่ายตอนเสาร์เมืงองเนาะเอามันสี่มิตรีบอนนี้ก็มาครับ เขียดที่น่าเก็บเก็บเขียดที่หน้าไปใส่อันนี้เด้ไปเสียบเวทไม่ออกเลยไป ไม่ได้มืกขึ้นนี้มีได้แต่ยามซองเถื่อจังไหนเป็นไหนเป็นโลคนนัม่เดยามแค่ซองเถื่อหอนประมาณสามถุงครึ่งแนบ้อนก็าเมื่อนะว่ายามกู้ขึ้นได้ก็นอนเด็กกู่ขึ้นกายก้อนเพี้ยเนวพี่น้องไย mình sẽ cả cả hey, oh, đi khết tạp quạt kia nhá khung ลายคักอ An ันน oh. no. ั้นเนาะค้ากับจะเอาบ่เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนพี่น้องมาเฮาจังที่มาเอาเนาะเกียตะบาทค้าเนี่ยเอ้ยอายแท้วะ nè Nè à, lồng mình như đây oh, đèn cả hụ mất kiệt tập bát khai nhá oh. Để cả hụ bớt bạn này Để khám ảnh sẽ mở nhẹ mất

tôi nên nói tôi tô chăm lại sẵn lòng lợi, you như Màn anh, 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 nhá cá khái nha bố bà phải khơi kín nè nặng nè đấy nè mày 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 มันจะชีวิตมันเต็มไปหับส่วนเขียดก็กินแต่เขียดพี่เนาะส่วนปลาก็กินแต่ปลา កៅូកាបូដើមມັນទៅក៏អត់មកខួកាបូនជីកាត់ โดดห้องไปเลยติดเนาะดจะลุมาควายมี่ใหสีเาดมนนาะ ส,ส่วงนี้มิติเขียนเนาะบระคอบมีกบบัวคืนหนาหนาเล็กเอ่อเหตุตอดหนักแด่ส่วนยังมีหนามกบยังมีอยู่มองยัง ถ้าดูมอคอยนี่มันแบบว่ามันแจ่มนะมันแบบกระโดดออกขึ้นอ่ะกองกันองน่ยอแกบนนี้อ่ะ,ะโดดลงขึ้น ตะเวนกําลังขีดขึ้นอย่าวาตอนที่จุกเอาเกียร์จุกใหลน้องจุกเอาเกียร์ใหคุ้มเนาะ

คุ้มชุมนะนนนนเป็นกรรมโอ้ยเป็นไรพอมาได้หักค้าเนาะจะไปหักอันที่รังจะมุนไปใช้ Ừ. Mm. Mình cái sáng kinh cảm ơn mấy ơi. kinh tầm thua cảm ơn mặn. sủa kín cái xe ô ô ô vài năm phải có lại thôi mày

kamu จุกอยากไร้พี่นหองฮะ่อมันเจี๊ปุ่เขานี่น <c oughs> ีเห็นปะแค่หลับเสาเลยนี่ขันว่าเบิดขึ้นนี่ในายกวคนนี้พี่น้อง ดูเพื่อนคนนอเขียดกันโตมาขึ้นนี่กันกลับ,บ่ารอนกระเชิดเลยปิดคลิปใหม่เพียงฉับนี้เลยเพื่อนพี่น้องกาขอบใจขอบคุณที่เบิ่งบารอนจนจบคลิปเด้อคลิปหนาพอกันคลิปหนาพี่น้องสบายดีถ่ายบรรยากาศเพราะว่าถ่ายกันขึ้นมันก็บไปจะคักเป็นไหนหรเนา ถ่ายเนี่ยเสาเนี่ยนี่แค่ไหนว่ามันเห็นชัดเจนเห็นแจ้งหีเนาะเคลียรเคลียรเท่ากับส่วนนี้มันก็จะได้ถือเลยพี่น้องเลยมาแต่ละมื่อก็พอได้กินว่ากอได้กินเลือกกินกับคลายขุนดับพี่น้องเลยถือส่วนนี้